สามสิงหา ขอบคุณหลายๆเด้อลูซี่ thank you you so much my friend ลูซี่ thank you welcome โอ้ย คันตา สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้องชาว YouTube ทุกคน สวัสดีไอสวัสดีพี่ยู thank you you so much for watching welcome the my house Duangduean thank you ยาวๆไปเด้อพี่น้องยาวๆไปเด้อ ยาวๆไป สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจแมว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 ไหนอีกล่ะเจ้าเสือ เสือหายไปไหนอีกแล้วเสือสวัสดีค่ะสาวบึงขอบคุณหลายๆเด้อสาวบึงเสียงหยังน้อวะนะ <laughs> เสียงอิหยังละดังเสียงอันนั้นที่เสียงอันใส่หูนี่ที่ฟังเอาออกมันโอ้ยฮ้อนสาวบึงเลยฮ้อนคักฮ้อนแน่ขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจป้าเดือนขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องฮ้อนหลายเฮ็ดเวียกหลายเหี่ยหลายไข้ย่อยบ่ทันได้ไปอาบน้ำอยู่แล้วแล้วก็สิไปอาบน้ำขอบคุณเด้อห้าล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อเออสายหูฟังแม่นแม่นดึงออกแล้วล่ะสายหูฟังดึงออกแล้วเดินดึงออกแล้วล่ะมันดังซีเมนต์มันถืกน้ำที่มือนั่นป้าเดือนไปซักผ้าแล้วเอาเข้าไปในอันอันนั้นซักเราไปดึงออกมาเอาไปตากมันเลยดังฟอแฟฟอแฟอยู่น้ำเข้าไปข้างในมันติน้ำเข้าไปมันเลยดังจังซี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ เสียงหายแล้วเอาสายหูฟังออก เออ แม่นอยู่ มันสินำจากเสียงหูฟังนี่ล่ะ ดังฟอแฟฟอแฟอยู่ตอนเฮ็ดคลิปก็สิคือกัน สวัสดีค่ะพี่น้องยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดีค่ะ ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อ ได้ยินเหมือนนกคุยกัน <laughs> แม่นอยู่ <laughs> โอ้ย ฟังฮอดนกออกเนาะ <laughs> นกคุยกันเสียงดังจั่งซั้นติ <laughs>